สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานเนาะ วันนี้นะคะนำมีดให้ทุกท่านได้รับชมทั้งหมด แปด เล่มนะคะ แต่ว่าเล่มแรกเนี่ยมีเล่มเดียวนะ เป็นมีดแรมโบ้นะคะ แล้วก็อีกเจ็ดเล่มจะเป็นมีดกุกครีหรือว่ากุกขานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยมีดแรมโบ้กันก่อนเลยเนาะ สวยมากลูกค้าวันนี้นะคะ ช่างปราณีทำให้มากๆเลยนะคะ นี่สวยมากๆเลยค่ะ เล่มแรมโบ้เล่มนี้นะคะ วัสดุมาจากใบเกล็ดรถแทรกเตอร์นะคะ ด้ามไม้แดงนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วครึ่งค่ะ กว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว สันหนา แปด มิลค่ะ ด้ามจับนะคะ ยาว เจ็ด นิ้วค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ กรัมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ช่างปราณีตนะคะ มากๆเลยนะคะ เล่มนี้ฟันไม้ได้เลยนะคะ ใช้งานหนักได้เลยนะ แรมโบ้ตัวนี้นะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองรีวิวความคมให้ดูสักนิดนึงนะคะ โอ้โห คมหวานมากๆเลยนะคะ เหมือนชื่อช่องเลยนะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกุครีหรือว่ากุข่ากันต่อเลยนะคะ มีดกุครีนะคะ หรือว่ามีดกุข่านะคะ ก็คือ โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไอตัวนี้นะคะ ของจริงสวยมากเลยค่ะลูกค้า สวยกว่าในรูปมากๆเลยนะ มีดกุครีหรือว่ามีดกุข่านะคะ เหล็กนะคะจากเหล็กดอกจิกรางรถไฟนะคะ ต้นแบบมีดจากประเทศเนปาลนะคะ ตัวนี้นะคะเล่มแรกเนาะ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดแปด นิ้วค่ะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะคะ สันหนา เจ็ด มิล น้ำหนัก หกร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ ด้ามยาว เจ็ด นิ้วนะคะ ตัวนี้จะยาวหน่อยนะ เป็น เป็นด้ามไม้แดงนะคะ ต่อไปนะคะเล่มที่สองนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด นิ้วนะคะ กว้าง สองจุดหนึ่ง หุนนะคะ สันหนา เจ็ด มิล น้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ด้ามไม้สองสีเนาะ เดี๋ยวให้ดูด้ามนะคะ เป็นไม้สองสีแบบนี้นะคะ ด้ามเนี่ยจะยาวอยู่ที่ หก นิ้วครึ่งนะคะ อยากจะบอกว่าสวยจริงๆค่ะ <laughs> สวยมากๆนะคะ นะคะ ส่วนมากเขาก็จะเอาไว้พกพาเนาะ หรือว่าจะไปฟันไม้ก็ได้นะ ได้อยู่นะคะ ตัวนี้ มีดกุครีหรือว่ามีดกุข่าตัวนี้นะคะ จะราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันค่ะ เหมือนแรมโบ้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหล็กดอกจิกรางรถไฟเนาะ อ่า เล่มที่สามนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสอง นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดสอง หุน สันหนา เจ็ด มิล น้ำหนักอยู่ที่ หกร้อย กรัม ด้ามจับยาว หก นิ้วครึ่งนะ อันนี้เป็นด้ามไม้แดงนะคะ สวยมากๆเลยนะ เนี่ยค่ะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สี่นะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดหนึ่ง หุน สันหนา หก มิล น้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ กรัม ด้ามยาว หก นิ้วครึ่ง เป็นด้ามไม้แดงเช่นกันนะคะ สวยเลยนะ นี่ดูไกลๆ สวยมากๆเลยค่ะ ต่อไปเล่มที่ห้านะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง หุน สันหนา เจ็ด มิลค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ กรัม ด้ามยาว หก นิ้วครึ่งนะคะ เป็นด้ามไม้แดงเหมือนกันนะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท อยากบอกว่าใช้งานคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ลูกค้า เมื่อกี้ไม่ได้รีวิวให้ดูเลยเนาะ เดี๋ยวลองสักเล่มหนึ่งเนาะ เอาเล่มที่ เอาเล่มไหนดี เอาเล่มที่สี่แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวความคมสักนิดนึง โอ้โห คมมากๆเลยนะคะ ลูกค้า คมทุกเล่มเลยนะ ร้านเรา อ่า เล่มต่อไปเล่มที่หกนะคะ เล่มที่หกนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดหนึ่ง หุน สันหนา หก มิล น้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ กรัม เป็นด้ามไม้สองสีนะคะ เล่มที่หกเป็นด้ามไม้สองสีนะ ด้ามจับยาวอยู่ที่ หก นิ้วครึ่งค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ของจริงสวย สวยมากเลยนะคะ ดียังตกใจเลย โอเค เล่มที่เจ็ด เล่มสุดท้ายนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะ ความกว้าง สอง สอง หุ่นนะคะ สันหนา แปด มิล น้ำหนัก ห้าร้อยเก้าสิบ กรัม เป็นด้ามไม้แดงนะคะ ตัวนี้ด้ามไม้แดงนะ สวยค่ะลูกค้า อยากให้ได้ อยาก อยากได้ให้ไปลองกันเนาะ <laughs> โอ้ สวยมากๆเลยนะคะ ค่ะ ทุกเล่มวันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกเล่มเนาะ ไม่ว่าจะเป็น แรมโบ้ และ แรมโบ้มีเล่มเดียวนะลูกค้า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเล่มเดียวนะคะ นี่ สวยมาก อ่า ใครอยากได้ทักมาได้เลยนะ นะคะ แล้วก็มีดกรุครี มีดกรุข่า มีทั้งหมด เจ็ด เล่ม เป็น อ่า เป็นชุดที่สองเนาะ ที่เราได้ทำมานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาสินค้ามาให้ทุกท่านรับชมเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงใครสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าขอดูรูปเพิ่มเติมได้ แอดไลน์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ศูนย์เก้าสาม สามศูนย์หนึ่ง เจ็ดเก้าสี่สาม นะคะ แล้วก็ถ้าแอดไลน์นะคะ ก็จะเป็น แอทไซน์ สี่สองห้า เอ็กซ์ เอ็น เอ็น อาร์ เอ็น นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ